สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันจากช่องชัชวาลสไตล์ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับทั้งหมด หก ตัวนะครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ เราก็มาที่แป้นพิมพ์นะครับ การโทรนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวแรกนะครับ ให้เรากดดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สอง โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สอง ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สามกัน ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันแปดสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้สามสิบวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สาม ตัวที่สี่กันนะครับ ให้เรากดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดเก้าสี่เจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ห้าจิกใช้งานได้ห้าวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวที่ ห้า กันนะครับ ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกใช้งานได้ สามสิบ วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ ให้เรากดดอกจันสองสองสองนะครับ ดอกจันสี่แปดแปด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สิบ จิกใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำนะครับ อาจจะมีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์ อ่าเวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ อ่าเพื่อนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับ เมื่อผมลงคลิปนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับชมเป็นคนแรกเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ